สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้เกมการศึกษาข้อเด็กๆเรียงลำดับภาพนะคะ ปริมาตรของน้ำในแก้วนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ ปริมาตรของน้ำในแก้วแต่ละใบจะไม่เท่ากันนะคะขอให้เด็กเรียงจากอะไรคะ จากน้อยไปหามากนะคะ อันไหนที่น้อยให้ใส่เลข1นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าอันไหนน้อยนะคะ เด็กๆดูแก้วทั้ง4ใบนะคะ แก้วใบไหนที่มีปริมาตรน้อยที่สุดคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ใบนี้ให้ใส่เลข1นะคะ ต่อไปค่ะ3ใบนี้ ใบไหนมีปริมาตรที่น้อยคะ ใบนี้ค่ะ2อ้าวเหลือ2ใบแล้วค่ะ แก้วไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ใบนี้นะคะ ใส่เลข3เหลือใบเดียวใส่เลข4นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเขียนชื่อชั้นเลขที่ประเมินตนเอง ผู้ปกครองประเมินถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ